จงทำให้ช่วงเวลาปัจจุบันเป็นเพื่อนของคุณไม่ใช่เป็นศัตรูของคุณ จงทำให้ช่วงเวลาปัจจุบันเป็นเพื่อนทั้งชีวิตของคุณ และแน่นอนว่าการอยู่กับปัจจุบันทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ มากกว่าการที่คุณเนี่ยกังวลกับอดีต ชีวิตทั้งชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อคุณรู้จักที่จะอยู่กับปัจจุบันมากกว่าอนาคต เพราะคนส่วนมากมีการคาดการณ์มีความกังวล มีความลังเลกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นจนสุดท้ายก็เกิดความกลัวจนไม่ได้ลงมือทำจนไม่สามารถที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าปัจจุบันของฉันจะดีที่สุด ในช่วงเวลาปัจจุบันคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณในการอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ณ ขณะนี้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน บางครั้งมีความกังวล มีความลังเลมากจนเกินไป จนไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้เลยณปัจจุบัน ขณะนี้ ตอนนี้ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงยังมีความทุกข์ แน่นอนว่าอาจจะเป็นความทุกข์ทรมาน เพราะว่าคนส่วนใหญ่จมกับอดีต จมกับอนาคต จนไม่รู้จักที่จะมีพลัง มีความสุขณปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังติดอยู่ในความทุกข์มานานหลายปี และไม่รู้ว่าจะออกจากความทุกข์นี้ได้อย่างไร ความกังวล ความเครียด ความกลัวที่มันเข้ามา และทำให้คุณคิดตลอดเวลา ในเวลากลางคืน ตื่นนอน ทำให้คุณเนี่ยตื่นตระหนกในตอนกลางคืน ทำให้คุณวิตกกังวลในการเข้าสังคมในการทำงาน จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอ และคุณก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะออกจากทุกข์นี้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทุกข์ต่างๆเกิดจากการที่เราเนี่ยวิตกและคาดการณ์มากจนเกินไป กับอดีตหรืออนาคต ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่จะทำให้อดีตและอนาคตมาหยุดยั้งและกลายเป็นข้อจำกัด รวมถึงสิ่งที่มันฉุดรั้งคุณ คนส่วนใหญ่พิการไปแล้วกับสิ่งที่พวกเขาคิด คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองแย่ไม่ดีพอ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจิตใจของตัวเองทำงานอย่างไร คนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าจิตใจของเราเนี่ยสามารถออกจากข้อจำกัดที่เรียกว่าอดีตและอนาคตได้ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ว่าไม่ว่าพวกเขาจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามในชีวิต แต่ทุกสถานการณ์ในชีวิตก็จะมีปัญหาในแบบของมันเอง และไม่ว่าคุณจะรวยขึ้น จนหรืออะไรก็ตาม มันก็จะมีปัญหาในแบบที่คุณเป็นและมีในตอนนั้น ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งหรือไม่เก่งก็ตาม รู้หรือไม่รู้ ทุกสถานการณ์มีปัญหาและมีผลประโยชน์ซ่อนอยู่เสมอ มีกำไรชีวิตและเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตซ่อนอยู่เสมอ ชีวิตจะท้าทายคุณอยู่เสมอ ขอเพียงแค่คุณเนี่ยมีสติและรับมือกับมัน คุณจะสามารถค้นพบบทเรียนบางอย่างที่ช่วยให้คุณมีชีวิตใหม่ มีมาตรฐานที่ดีขึ้น มีแนวคิดในการพัฒนาตัวเอง มากกว่าที่คุณเนี่ยจะมองหาว่ามันคือข้อผิดพลาดหรือว่าปัญหา เพราะฉะนั้นชีวิตจะท้าทายคุณไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็ตามในชีวิต คุณก็ยังคงได้รับความท้าทายใหม่อยู่เสมอ ถ้าคุณฝึกให้ตัวเองมีสติสัมปชัญญะ หรือว่ามีความสงบในจิตใจ มีความตื่นรู้ รู้แจ้ง แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตาม แต่คุณจะไม่คาดการณ์ถึงความกลัวในอดีตหรืออนาคต แต่คุณจะรู้ดีว่าสติก็คืออยู่กับปัจจุบันขณะ แน่นอนว่ามันเสมือนว่าคุณจะเป็นผู้รู้แจ้ง เมื่อคุณถูกท้าทายด้วยสถานการณ์ชีวิต บททดสอบอะไรก็ตาม นั่นเป็นสิ่งที่ดี ที่เราเนี่ยอาจจะกลับมาถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร ตอนนี้ฉันควบคุมอารมณ์ได้ดีหรือเปล่า ฉันเนี่ยต้องเพิ่มอะไร ฉันต้องลดอะไร เราอาจจะเริ่มที่จะกลับมาทบทวนตัวเองในภายหลังว่า เราต้องทำอย่างไรบ้าง ที่จะให้ชีวิตไปต่อได้ นั่นแหละครับ เป็นตอนนั้นเองที่คุณจะได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้คุณเติบโตในชีวิต จุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ของคุณขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้มันจากการตอบสนอง คนส่วนใหญ่เวลาเกิดเหตุการณ์แย่ๆกับชีวิต มักจะตอบสนองอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเขาเนี่ยมีปัญหากับชีวิต รู้สึกทุกข์ทรมาน เจ็บปวด แต่ไม่ได้ความกลัว สงสัย โกรธ และเกลียด แต่จุดเริ่มต้นของการตื่นรู้มาจากการที่คุณตอบสนองช้าลง มีสติ คิดว่าความทุกข์นี้ในเรื่องนี้คืออะไร อะไรเป็นสาเหตุของความทุกข์ของเรา แน่นอนว่าการตื่นรู้ก็จะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มที่จะมีสติ ตอบสนองช้า ถามคำถามกับตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าความทุกข์ทางจิตใจทำให้คนเนี่ยเกิดความกังวลใจและแสดงพฤติกรรมออกมาในทางแย่ๆ มากกว่าที่จะมีพฤติกรรมในด้านบวก สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอปัญหาหากเราเนี่ยเป็นผู้ที่ตื่นรู้หรือมีสติ แม้เราจะมีสติมากขึ้น มันก็จะเกิดปัญหาอยู่ดี ไม่มีใครที่จะไม่เจอปัญหาในชีวิต แต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหา คุณรับมืออย่างไร ด้วยสติณปัจจุบัน หรือว่าย้ายตัวเองกลับไปยังอดีตที่เจ็บปวด หรือว่าย้ายตัวเองไปยังอนาคตที่คาดการณ์ไม่ได้ แน่นอนว่าอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอน อดีตก็คือสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ปัจจุบันขณะจากการมีสติคือสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมคนส่วนใหญ่จึงทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ตัวเองคิด เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบขายเรื่องราวให้ตัวเอง คิดในเชิงลบ ไม่สนับสนุน บั่นทอน ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกขาดแคลน รู้สึกแย่ มากกว่าที่จะรู้สึกดี เขาถึงบอกว่าหากเรามีสติอยู่กับปัจจุบันนะครับ เราจะกล้าที่จะตัดสินใจพูดคำดีกับตัวเอง ปลอบใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองมากกว่าการที่คุณจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดีพอ แต่เปลี่ยนใหม่ หากคุณมีสติกับปัจจุบัน ความผิดพลาดในอดีต การถูกเพื่อนวิพากษ์วิจารณ์ อะไรก็ตามครับ มันก็แค่อดีต แต่ปัจจุบันคือฉันดีพอและคู่ควร คนที่มีสติอยู่กับปัจจุบัน จะบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันต้องการอะไร ถ้าเราฝึกเทรนสมองตัวเองนะครับ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มมองเห็นความทุกข์อย่างชัดเจน และจะรู้ว่าความทุกข์เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เป็นสิ่งชั่วคราวเท่านั้น ความทุกข์เป็นเพียงความรู้สึกหงุดหงิด รำคาญใจ เกลียด โกรธ หรืออารมณ์อะไรก็ตาม ที่มันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็จะออกไป บางครั้งเนี่ยเราก็ไปยึดติดกับความคิด ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมา เอาตัวเองเนี่ยเกี่ยวไปเรื่อยๆกับความคิดนั้น ความรู้สึกนั้น จนลืมไปว่าตอนนี้ขณะนี้ฉันต้องการอะไร หลายคนมีความทุกข์โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเป็นทุกข์และหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยออกจากทุกข์ได้ก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่คุณจะต้องฝึกทำก็คือฝึกสังเกตการตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดรู้สึกพูดและทำอะไร อารมณ์นี้ทำให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือว่าทำให้ฉันออกห่างจากเป้าหมาย ถ้าคุณเริ่มที่จะจับได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังหงุดหงิดอารมณ์เสียซึ่งมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความทุกข์เล็กๆลองเลือกดูนะครับว่า คุณอยากที่จะใช้ชีวิตในสภาวะเป็นทุกข์หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตในสภาวะเป็นสุขกันครับแน่นอนว่าไม่มีพื้นที่ความร่ำรวยความสำเร็จบนพื้นที่สภาวะเป็นทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงมีความสงบเชื่อมต่อกับจิตใจของตัวเองคุณจะสามารถที่จะจับความทุกข์ได้และนี่ครับเป็นการจับตัวเองอย่างแท้จริงจากการมีสติณปัจจุบันคือบางคนเนี่ยรีบคาดการณ์ในอนาคตจนกังวลบางคนเนี่ยกังวลมากกับอดีตที่ผ่านมาแต่เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันความสามารถในการเป็นผู้เลือกผู้สร้างก็จะมีมากกว่า คนที่ชอบใช้ชีวิตแบบว่ากังวลอนาคตและอดีตเขามักจะรู้สึกตกเป็นเหยื่อเขามักจะรู้สึกว่าถูกควบคุมโดยโชคชะตาหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับปัจจุบันคุณเท่านั้นที่เป็นผู้เลือกครับจากการมีสติณปัจจุบัน คุณอาจจะฝึกสิ่งนี้เวลาที่คุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามเช่นอาจจะพบเจอกับความโกรธหงุดหงิดหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับฝึกถามคำถามกับตัวเองว่า ฉันได้เจอกับช่วงเวลานี้อารมณ์แบบนี้ได้อย่างไรหากฉันไม่ได้เพิ่มความคิดลงไปหากฉันไม่ได้ตีความใดๆในทางใดทางหนึ่งหากฉันตอนนี้ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันต้องการโดยที่ฉันเนี่ยไม่ได้สงบและพิจารณามันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะต้องแบกภาระอะไรมีผลกระทบอะไรกับชีวิตฉัน ถ้าฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในความคิดของฉันแล้วอะไรล่ะที่มันเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีตอนนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแน่นอนครับว่าคำตอบก็จะเริ่มเข้ามาเมื่อคุณถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองตอนนี้คุณกำลังเริ่มที่จะสังเกตจิตใจของตัวเองว่ามันกำลังสร้างอะไรขึ้นมาให้กับตัวคุณมันกำลังบอกอะไรกับคุณเพราะฉะนั้น ฝึกตั้งคำถามกับตัวเองให้บ่อยขึ้นเพื่อที่คุณจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องกับตัวเอง จงให้เวลาณปัจจุบันขณะเป็นเพื่อนจงตั้งคำถามที่ถูกต้องแล้วทั้งชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไป เรื่องเล่าในความคิดของคุณเป็นสาเหตุของความทุกข์ส่วนใหญ่และมันง่ายมากที่คุณเนี่ยจะตีความหมายมันมีอารมณ์เกี่ยวกับมันและแน่นอนว่าเมื่อคุณเนี่ยตกอยู่ในสภาวะเป็นทุกข์คุณกำลังสร้างโปรแกรมให้กับตัวเองอยู่เสมอและแน่นอนว่าคุณก็กำลังกลายเป็นโปรแกรมนั้นเช่นเดียวกัน โดยสรุปนะครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะต้องฝึกสิ่งนี้ครับฝึกใช้ชีวิตโฟกัสเฉพาะช่วงเวลาปัจจุบันและวิธีการที่คุณอยู่กับปัจจุบันที่จะสามารถบรรลุความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งได้ 100% รับผิดชอบตัวเอง 100% กับปัจจุบัน รู้ว่าตัวเองมีสติ รู้ว่าตัวเองกำลังคิด เชื่อ รู้สึกและทำอะไร รู้ว่าสิ่งที่คุณกังวลนั้นไม่มีอยู่จริง แต่เป็นสิ่งที่จิตใจของคุณเนี่ยมันสร้างขึ้นมา เมื่อคุณจดจ่อกับมัน มันก็จะขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจของคุณสร้างความกลัวขึ้นมา เรื่องราวต่างๆที่มันคอยสนับสนุนให้ คุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณเชื่อว่ามันยากเกินไป แน่นอนว่าหากคุณเชื่อมัน คุณจดจ่อกับมัน มันก็จะสร้างความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริง สิ่งที่คุณมีอยู่และมีมูลค่าที่สูงสุดในตอนนี้ก็คือ ปัจจุบันขณะและขณะนี้เท่านั้น สิ่งที่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้และอนาคต เป็นเพียงความจริงและเป็นทางเลือกในอนาคต ซึ่งมันอยู่แค่ในความคิดของคุณเท่านั้น เมื่อคุณกังวลว่าสิ่งที่คุณทำจะนำอนาคตเชิงลบ ซึ่งอาจจะไม่มีอยู่ในปัจจุบัน เมื่อคุณกังวลมากเกินไป คุณกำลังจดจ่อกับมัน และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริงของคุณ จงเรียนรู้ที่จะเพิ่มน้ำหนักให้กับความคิดของคุณ เพื่อไม่ให้ความคิดของคุณจัดการคุณและชีวิตของคุณ จงอยู่กับปัจจุบันและชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ